เงินงานการศึกษาควรหาก่อน อย่ารีบร้อนหารักงานจะเสีย หากขาดเงินขาดงานพานขาดเมีย งานไม่เสียเงินคงมีเมียคงมา สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 มีนาคม 2565 ผมเขตนาคา รายงานตัวครับ วันนี้ผมก็ยังประกอบเครื่องอยู่นะครับ ซึ่งผมจะค่อยๆทำนะครับ ผมไม่ทำเร็วนะครับ ปกติผมประกอบแค่วันเดียวนะครับ แต่ทีนี้มีงานแทรกเยอะแยะมากเลย ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ช่วงนี้งานเข้าเยอะ ก็การประกอบเครื่องยนต์ก็ต้องสังเกตนะครับ ไม่ยากหรอกครับ ถ้ามีความตั้งใจ ที่ลูกศรไว้นี่คือ ไอ้ขีดตรงนี้นะครับ ขีดตรงนี้ต้อง หันไปทาง พัดลมนะครับ หรือว่า หน้าเครื่องนะครับ นี่นะครับ ลูกศรนี่ผมทำเองนะครับ ส่วน mark จริงๆแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ต้องสังเกตอย่างนี้นะครับ โดยการใช้ตัวนี้หมุนนะครับ แล้วก็ให้ mark ตรงนี้ ตัวนี้เป็นเฟือง mark ด้านหลังนะครับ เฟืองด้านหลัง อันนี้ก็ต้องมี mark นะครับ อันนี้เป็นเลข เหมือนเลขศูนย์นะครับ เล็กมากต้องสังเกตนะครับ ต้องล้างด้วยก็จะมองเห็น อันนี้ก็เลขศูนย์เลขศูนย์อันนี้ก็เลขศูนย์ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้ มองเห็นไหมครับ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ก็ ปั๊มก็มี mark นะครับ ถ้าไม่ตรงก็ งานเข้านะครับ เครื่องก็ เดินไม่สะดวกบางทีก็ไม่ติดเลยนะครับ สังเกตนะครับ แล้วก็อีซูรุ่นนี้ก็ เครื่องจะเป็นอย่างนี้วาล์วจะเป็นขอโทษ mark ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ตรงรูที่เรามอง mark นะครับ ก็ ถ้าเราไม่รู้เรามองไม่เห็น mark ก็หมุน ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้ง ให้สูบ4กับสูบ1นะครับ ขึ้นสุด สูบ1สูบ2กับสูบ3นี่ ลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หมุนพอเข้าเหวี่ยงตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ดู ให้ น้ำมันฉีดพุ่งขึ้นตรง ปั๊มหัวฉีดที่1นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงข้อต่อ จากปั๊มขึ้นมานะครับอันนี้คือสูบ1นะครับ สูบ2สูบ3สูบ4นะครับ แล้วก็มาตั้งตัวนี้ให้ตรง ส่วนตัวนี้เป็นเฟืองสะพานนะครับ ส่วน เฟืองของ ราวลิ้นนะครับ เพลา ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็มี mark นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันสีดำๆนี่ผมทำไว้นะครับ เพราะมันเล็กมาก ก็เลยต้อง mark ไว้ ตัวนี้ยังไม่ล้างนะครับ ก็ล้างด้วยประกอบด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนล้างไว้ก็ฝนก็สาดเหมือนเดิม งานตัวนี้ก็มาแก้มือช่างคนก่อนนะครับ ไม่รู้เขา ทำกันยังไง หัวลูกสูบบานหมดเลย มาก็ไม่ตรงนะครับ ผมรับงานซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างไฟฟ้ารถยนต์นะครับ แอร์รถยนต์แล้วก็งานเชื่อมนะครับ ถ้าไหนมีความประสงค์ที่จะให้เขตนาคาไปช่วย support เรื่องงานซ่อม ก็โทรประสานมาได้ที่เบอร์ 0638049497 นะครับ ก็ไปทุกที่นะครับ ซ่อมทุกที่ ขอให้คุณจ้างเราไปหมด ในประเทศไทยเรานี้ ตามถนนหนทางผมก็ไปนะครับ ก็ มีค่าน้ำมันให้ผมแล้วก็ มีเงินให้ผมก็พอแล้ว ผมใช้ฝีมือแลกเงินนะครับ เขตนาคามีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไม่คดโกงใครนะครับ ก็คลิป ที่ผมถ่ายทอดไปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจในเรื่องเครื่องยนต์กลไกนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่า หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดขอท่านผู้รู้ทั้งหลาย ก็โปรดอภัยให้เขตนาคาด้วยนะครับ เพราะว่าเขตนาคาเป็นเด็กบ้านนอกคอกนานะครับ ก็ขอยุติ คลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ